ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับงานนะครับ Sticker Day นะครับ by MOeMAG นะครับผมเติ้ล YARIS MANIA นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรถในกลุ่ม YARIS MANIA นะครับเดี๋ยวจะประกบคู่ไปกับน้องๆทั้งสองคนนะครับน้องชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ ชื่อนิกกี้ค่ะ
น้องฝ้ายกับน้องนิกกี้นะครับเดี๋ยววันนี้น้องฝ้ายกับน้องนิกกี้จะพาไปชมรถสวยๆกัน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
เดี๋ยวเริ่มจากคันทางขวามือก่อนเลยนะฮะคันนี้นะครับเจ้าของรถอยู่ไหนครับเอาเลยครับเข้าเลยครับ
แจกสติ๊กเกอร์ก่อนเลยครับ
แจกติ๊กเกอร์ก่อนเลย
หนึ่งชุด
รับติ๊กเกอร์ให้น้องฝ้ายโอเค อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวครับ
ชื่อตั้มครับผม เปลี่ยนพวก header อะไรพวกนี้ครับ เปลี่ยนพวก header แล้วก็ทำเดินระบบน้ำมันใหม่เป็น regulate มี regulate ใส่กล่องมารถใส่กล่องมาแล้วก็มีใส่มีปั๊ม
ต่ออะไรครับพี่
AP ครับ ภายในก็
ภายในทำอะไรไปบ้างครับพี่
ไม่มีอะไรครับเดิมๆทำ หุ้ม Kevlar แล้วก็พวกจอ CAG อะไรเงี้ยครับ
เบาะครับพี่
เบาะสตาเดีย ครับหลังเป็นข้างหลังเป็นก็ฝาคาร์บอนธรรมดาทั่วไปฝา เป็นฝาคาร์บอน
มีแก๊ปหลัง
แล้วแก๊ปหลังใช่ครับ ประมาณนี้
ขอบคุณตั้มด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรถคันต่อไปครับ โอเคครับมาครับ นี้มาในรถสีส้มนะคันนี้ก็จะพิเศษหน่อยวางเครื่องมานะครับเปลี่ยนเครื่องอะไรมาเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถว่าเขาทำอะไรมาบ้างครับเชิญน้องฟุ๊กครับน้องฟุ๊กครับ แนะนำตัวเลย
ครับสวัสดีครับ ชื่อฟุกครับ YARIS MANIA ครับ ก็
สติ๊กเกอร์ก่อนเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
สติ๊กเกอร์ครับงานสติ๊กเกอร์ต้องถึงครับ
อ๋อครับ
อย่ามืออย่าสั่นอย่าสั่นดิอย่าสั่นดิทำไมมึงต้องสั่น
เอาฝาก
ทำไมมือสั่น
เดี๋ยวมันร่วงไงแผ่นเล็กแผ่นเล็กข้างบนมันร่วงเดี๋ยวมันร่วง
พาชมรถเลยครับพี่
โอเคครับ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็คันนี้หลักๆเลยก็จะเป็นเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับ เป็น 1NZ แล้วก็มีชุดไล่ข้างท่อไอดี ลิ้นกองครับ แล้วก็ย้ายแบต
ท่อดีนี่ของอะไรครับพี่หรือว่างานสร้าง
อันนี้ของ 1ZZ ครับ
จูนมายังครับคันนี้ขึ้นไดโน่ยังครับพี่
ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ได้เท่าไหร่
ตอนนี้126ครับ ใช่
พอใจไหมพี่
ยังเดี๋ยวมีเพิ่ม เดี๋ยวต้องไปเพิ่มอีกครับ
ภายนอกครับพี่
ภายนอกก็มีล้อ Enkei ครับ RS05 แล้วก็เป็นเบรก Head Drive 4 pot ครับ
เป๊กล้อเท่าไหร่ครับพี่
สเปคล้อที่ขอบ15ยาง19555ครับผม
ดูช่วงท้ายก่อนครับพี่ ไปต่อครับ
ภายนอกส่วนใหญ่จะเดิมๆก็มีแค่ลิ้นหน้าฝากระโปรงคาร์บอน ท่อก็เดินใหม่เป็น2นิ้วครับทั้งเส้น ท่อของทางร้านเนี่ยครับ DB Engine Shop ที่ดอนบางบอน4ภายในก็เดิมๆครับมีแค่เบาะ by Volga ครับผม ก็อาจจะทำพวกภายในเครื่องอะครับ พวกไส้ในพวกอะไรพวกนี้
ทราบไว้กี่ม้าแล้วพี่
150ก็พอใจครับประมาณ รถใช้งานทุกวัน ก็รุ่นนี้นะครับถ้าวางเครื่อง 1NZ ตอนนี้ก็ราคาไม่ค่อยเท่าไหร่ 5-6 หมื่นก็วางได้แล้วครับผม ใช่
โอเค เดี๋ยวมาพบกับรถคันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของรถกันเลย เจ้าของรถแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อต่ายครับผม คันนี้มีแต่ภายนอกครับพี่ มีทำสีจาก AZC ครับ แล้วก็ชุด part รอบคันจาก AZC ครับ ฝากระโปรงหน้า คาร์บอนครับ ล้อเป็นล้อ15ครับผม อะไรนะลายแมงมุม กว้าง7 off 35ครับ
แล้วแก้มอะครับพี่
แก้มเป็นแก้มเจาะของ AZC ครับผม ทำมาพร้อมกับทำสีเลยฮะ
ชุดแต่งมีชิ้นไหนบ้างครับพี่
ชุดแต่งมีลิ้นด้านหน้า บันไดข้างครับ แล้วก็ diffuser หลังฮะ ภายในไม่มีอะไรเลยครับ ทำเฉพาะด้านนอกอย่างเดียวครับคันนี้
ครับผมเดี๋ยวพอจบจากคันนั้นไปเดี๋ยวเรามาเจอคันนี้ คันนี้เขามีจุดเด่นอะไร เดี๋ยวถามเจ้าของรถกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่ออาร์มนะครับ ก็อยู่ในขับ YARIS MANIA นะครับ
พาชมรถหน่อยครับพี่
ได้ครับ
แต่งอะไรบ้างครับ
ก็ ส่วนมากเน้นเดิมๆนะครับ ก็จะมีแค่ล้อเป็น BBS RS นะครับ ขอบ 16 นะครับ หน้า 9 แล้วก็ off 15 off 15 นะครับ แล้วก็จะมี เบาะ Recaro นะครับ แล้วก็จะมีส่วนมากเป็นลูกของภายในทุกกิ๊กนะครับ เช่นจอ LED อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มี เกจ2ตัว นะครับ ส่วนมากจะเน้นของจุกจิกมากกว่า ไม่ค่อยเน้นอะไรที่มันเป็น หลักๆ เน้นเรียบๆมากกว่าครับ แล้วก็มีหางหลังที่ผมทำมา
อันนี้จากไหนครับหางหลัง
อ๋อจากร้านแถว ลาดพร้าวนะครับ ประมาณนั้นครับ ก็ว่าจะใส่ถุงลม
อ๋ออันนี้คือล้อถุงลมแล้ว
นะครับ ใช่ใช่ครับ ก็อาจจะรอถุงลมใส่ถุงลมอีกทีหนึ่งครับผม ครับ ก็มีแค่นี้ เครื่องก็เป็นเดิมๆครับ
ฝากถึงคนที่ขับยาริสนะครับพี่
ก็ ยาริสก็ขับดีนะครับ ก็อยากให้ลองมาดูนะครับ รุ่นใหม่ก็ออกมาแล้ว น่าจะดีกว่านี้ครับ โอเคครับ
จบจากคันนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อไป คันนี้ก็ฉีกออกมาอีกสไตล์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของรถ เชิญเจ้าของรถนะครับ
ชื่อนิวครับ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ
มาดูรถหน่อยครับพี่แต่ง
ได้ครับ ก็เป็นทั่วไปเลยของแต่งไม่ได้มีเยอะมากครับ จะเน้นเป็นทรงสไตล์อเมริกามากกว่าครับ ก็จะเป็น ชุดโหลดของ Tuner Concept อะครับ แล้วก็เป็นล้อ W Work ชุดหนึ่ง ครับผมจัดทรง fitment ให้มัน เป็นเฮลาฟัดหน่อย
สเปคเท่าไหร่ครับพี่ล้อ
ล้อ 17 off 32 กว้าง 9 ครับ ยาง 205 40 17 ครับ
ครับผม
ครับผม ส่วนโช้คก็เป็น Tuner 32 ระดับ
ครับผม
ครับผม ก็ข้างในไม่มีอะไรเลยพี่เน้นเดิมๆ เน้นข้างนอก clean ๆมากกว่าครับ ใช่ครับ
แล้วมีโปรเจกต์จะทำอะไรต่อ
ก็ ทำสีตูดเป็ดหลังอยู่ครับ แล้วก็มีลิ้นหน้าอีกชิ้นหนึ่ง แต่ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ลิ้นหน้าดีหรือเปล่า
ภายในอะครับพี่
ภายในไม่ค่อยอยากยุ่งเลยครับ เพราะเหมือนไปอิงแนวอเมริกาเขาไม่ได้ค่อยยุ่งอะไรมากมาย เน้นทรงรถข้างนอกมากกว่าครับ
อย่างที่บอกว่าเน้นข้างนอก
ใช่ครับ เน้น fitment กับ clean เน้น clean ให้สุดเลยอะครับ
โอเคมาต่อมาต่อนะครับ มาต่อคันนี้คันนี้ สีแหวกมาหน่อย เราไปเจอสีสันมาแล้ว เจ้าของรถไปไหนครับ
ครับพี่
ครับสวัสดีครับ ชื่อตาลครับ จากกลุ่ม YARIS MANIA ครับผม
ก็พาดูรถหน่อยครับพี่แต่งอะไรบ้าง
ได้ครับ ก็ ทั่วไปอะครับ มีล้อโปรวัน ครับสีเดิมเลย แล้วก็ยางเป็นโตโย TR1 ครับ ช่วงล่างก็เป็น M-Tech ครับผม แล้วก็ ภายในก็มีทั่วไปครับ เกจวัด อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเบาะคู่หนึ่ง ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี
เครื่องยนต์ทำอะไรไหมครับพี่
เครื่องก็มี ท่อทั้งชุดเลยครับของ Sakura Header ครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็เป็น reflash ครับผมแล้วก็มีพวกกองผ้า จุกจิกไล่ข้างครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับทำฝาทำอะไร
แล้วมีโปรเจกต์ไหมครับพี่
ก็อาจจะมีครับว่าจะทำฝาอยู่ครับ ในเครื่อง1,200เนี่ยนะครับทำฝาใหม่อะไรใหม่
ไม่มีจะไป1 NZ บ้างเหรอครับพี่
จะโดดไป2 Z เลยครับ
อ๋อ
แต่ทำ อยากอยู่คุยกันอยู่ครับว่าปรึกษาอยู่ว่าจะยังไงเนี่ย
ก็คือถ้าพ้นจาก step นี้ก็ไป2 ZZ เลย
ใช่ครับไป2 Z เลยเพราะว่า ไม่ไหวครับ1 Z เอามาก็ไม่พอแน่ต้องทำอีก ผมก็เลยว่าจะโดดไป2 Z เลยดีกว่า เดิมๆก็ทำไล่ข้างเอาประมาณนี้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่คันนี้ครับ เดี๋ยวเจ้าของรถครับ โอเคครับพี่ตั้มสวัสดีครับพี่แนะนำพี่อยู่ตรงกลางน้องเลยครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อตั้มครับผม
ก็วันนี้อยากให้พี่พาดูรถหน่อยครับแต่งอะไรไปบ้าง
ครับผมก็มีไม่เยอะครับผมส่วนมากจะเป็นภายนอก
ครับ
<laughs> จะมีก็เป็น ฝากระโปรงครับเป็นเพียวคาร์บอน ของอากานะครับผม
อันนี้เขาเรียกลายอะไรครับพี่
อะไรรังผึ้งครับผม
ก็มี
แล้วก็จะมีลิ้นหน้าครับผมลิ้นหน้าของ69ช็อปครับผม ครับผมแล้วก็ที่เหลือจะเป็นสไตล์แบบ เดิมเดิมของเขาจะมีล้ออะไรข้างภายในก็จะเป็นเหมือนเดิม ครับเพราะจะเป็นรถครอบครัวสัดส่วนมาก
รถใช้งาน
<laughs> ครับผมใช่
แล้วก็มีจุดอื่นอีกไหมพี่
ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมก็จะมีประมาณนี้จะเป็นภายนอกมากกว่า
แล้วมีโปรเจกต์จะทำอะไรต่อ
โปรเจกต์ก็คือ ก็จะมี อยากใส่เบาะอยู่อะไรอย่างนี้ครับผมข้างในก็พอมีนิดหน่อยมีกล่อง
ครับ
Data Tech Standalone ของน้าแจ่ม แล้วก็เป็น head ตั้งแต่ คอยันปลายของน้าแจ่ม ครับผมก็จะมีประมาณนี้
ครับผม
ครับผม
ครับผมมาต่อกันอีก 2 คันนะครับเป็นอันนี้ก็เป็น gen ใหม่หน่อยเป็น Yaris gen ใหม่หน่อยโอเคครับเดี๋ยวเจ้าของรถครับเจ้าของรถเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญกลางเลยกลางเลยเดี๋ยวพี่จะออกไปเอง
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อบอยครับ ครับยาริส
แต่งอะไรบ้างครับพี่
อ่ามีล้อครับแล้วก็ลิ้นรอบคัน แล้วก็มีท่อปลายของ SSC ครับ มีแค่นี้ครับพี่
นี่รถใช้งานใช่ไหมครับพี่
เน้นใช้งานครับ
มีโปรเจกต์จะทำอะไรต่อ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับพอแค่นี้ก่อน
พอแค่นี้ก่อน
ใช่ครับ
โอเคครับมาต่ออีกคันหนึ่ง คันนี้ก็ รถน่าจะเป็นรถ soft รถครอบครัวไปก่อนเดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถนะครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับ
เข้ากลางเลยเข้ากลางน้อง
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
แบงค์ครับ
ก็อยากให้พี่แนะนำรถหน่อยครับแต่งอะไรไปบ้าง
รถก็ มีล้อมีสปริงโหลดแล้วก็มีเบาะ แค่นั้นเอง
พาดูหน่อยครับพี่
ล้อก็จะเป็นล้อแกมไลท์ครับขอบ15
ยางอะไรครับพี่
ยางเป็น Raiden Viper ครับ แล้วก็จะมีแค่มีเบาะข้างในรถก็มีเบาะไม่มีอะไรเลย เนี่ย
เปิดดูให้หน่อยได้ไหมพี่
ใช่ครับ
เบาะของอะไรครับพี่
เบาะก็จะเป็น Subaru Impreza ครับ
ตรงรุ่นเลยไหมครับพี่หรือว่าต้องแปลง
แปลงครับเป็นเบาะรถ Subaru ครับ
ครับผม
แล้วมาแปลงขาใส่
มีโปรเจกต์ทำอะไรต่อไหมครับพี่
ก็โปรเจกต์ก็น่าจะมีเบรกแล้วก็เปลี่ยนโช้คให้มันเตี้ยกว่านี้
อันนี้เป็นโช้คเดิมอยู่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็ option ขาดไม่ได้ครับชื่อลูกสาวเจ้าของรถ
อ๋อ เจ้าของรถในอนาคต
มันเป็นเจ้าของรถไปแล้วครับ
อ้าวเหรอ
ก็หลักๆก็มีแค่นี้ไม่มีของแต่งอะไรมาก
ฝากถึงคนที่อยากแต่งยาริสหน่อยครับผม
ก็สำหรับคนที่อยากแต่งยาริสผมมองว่า แต่งกันยังไงก็ได้ครับ ที่เอาที่เราชอบแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นพอ
ก็ถ้าคนอยากเข้าร่วมกลุ่ม YARIS MANIA ครับ
ครับ ก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ YARIS MANIA ครับ ได้เลยครับก็จะขึ้นเป็นกลุ่ม แล้วเดี๋ยวพี่ที่เป็นเขาจะรับเข้าครับ
ครับมาพบรถคันสุดท้ายของกลุ่มที่นำมาวันนี้นะครับก็เป็นรถของผมเองนะฮะเดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันก่อน นะครับเด่นๆก็เป็นสีนะครับ สีจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะฮะทำมาจาก SSC นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนคาร์บอนต่างๆนะฮะ ครอบกระจกก็เอาไปหุ้มคาร์บอนฝากระโปรงคาร์บอนนะครับเป็นงาน pure นะครับ กระจังหน้าหนวดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นล้อนะครับล้อก็จะใช้ของ เป็นล้อของเลนโซ่นะครับเลนโซ่ เบรกก็จะใช้เป็นเอเลสไมโครซิกนะครับ นะครับแก้มเจาะมานะครับเพื่อ สปอร์ตนิดนึง นะได้มีอะไรนะครับแล้วก็ภายใน เปิดได้แล้ว <laughs> โอเคนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะนะครับเบาะจะเป็นตัว CS นะครับ หลังคาร์บอนนะครับอันนี้ ก็ตามอุปกรณ์ทั่วไปเลยครับมี Defi ZD นะครับมี smart gauge เอาไว้คุม ต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็มีพวก X bar ถ่ายสูงๆนะครับอายเขิน <laughs> รถขนของ ก็จะเป็น
ใช้งานทุกวันเลยไหมพี่คันนี้
ใช้ ครับใช้งานครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ท่อจะเป็นท่อไทเทเนียมนะครับจาก AZC เหมือนกัน แล้วก็มีพวกค้ำนะครับ สตัดก็ จะใช้ของ ISR ครับ สตัดเป็นสตัด ISR
feeling เป็นไงบ้างพี่
ก็ดีครับไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้มาประมาณ5 ปีแล้วครับ ไม่มีปัญหา
ทิ้งท้ายหน่อยครับพี่สำหรับคนที่ขับยาริส
ก็ สำหรับคนที่ฝาก ขับยาริสตัวนี้นะครับก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับที่เพจ YARIS MANIA Club นะครับพิมพ์มาเลยครับเดี๋ยว กดรับเข้ากลุ่มครับ ยังไงฝากกลุ่มด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.